สบายดีสบายดีทุกคนนะตอนนี้กำลังกับน้องลีที่ซองลีสาวเราร้องสานาะทุกคนตอนนี้น้องลีกลับมาหอดล้อสานแล้วเด้อทุกคนกลับมามือวันเสาร์เนาะออกมาตอนห้าโมงมาหอดออกมาหม้าโมงเสาร์เนามะมาหอดอีกกะห้าโมงเองห้าโมงป่ายนึงเน,นาะคือไปเที่ยวพักไตมากะเมื่อย,อยังเมื่อยอยู่เนาะทุกคนเพราะว่าเดินทางไกลแหงเ,เลยเนาะ ใช้เวลาเดิน,าน,นทาง12ชั่วโมงปลายเนาะขี่รถส่วนตัว12ชั่วโมงปลายถ้าขี่รถเมกะน่าจะโดนอยู่เนาะเพราะว่าเพิ่นจะพักเป็นระยะระยะไปเนาะโนรีกันยังพันผู้เถื่อกเนาะเพราะว่ายังพันเกิดไปเถื่อกคือใช้เวลาแบบขี่รถานานทุกคนคือแบบมึดมืดมึดขึนเนาะเมื่อยแ่เนาะ,ะขี่รถแบบขี่ไดปยุดได้ย้อนเลยไปเที่ยวไปลิ้น พักไตแบบรวมๆสังรวมเบิบ้องทางนันไปเที่ยวไปตาดไปนันไปนี้ก็คือรวมๆเบิ้งก็คือสี่ประมาณสองพันกว่ากิโลเนาะทุกคนเมื่อยคือปับแตกลับมาพอลโลสากนกานอนนอนละการยังโบอิ่มยูเลยทุกคนคือมันเมื่อยอีห่ีเนาะคือแบบเป็นนํำยังผาานเคยเดินทางไกลโฮิบเบอเทอ่นี่เป็นเทื่อแรกเราที่น้องลี่เดินทางไกล เธอนาาเหนื่อันธูเธอเนาะที่ได้เดินทางไใส่คือกลับมารอศาสารละกาฝนตกเนาะตอนนี้อยู่ลองาสารฝนตกหากกระสวอวน้อคนคือพายุน,าน่าจะเข้านเนาะเพราะว่าฝนแห้งแหงเลยคือมือนี้น้องลี่กะบ่มียังไงเนาะคือสิมาขอบใจคือสิมาขอบใจเพื่อนใจดีทางสหรัฐอเมริกาเนาะซึ่งเพื่อนได้ฝากเงินไหมน้องลี่ตั้งแต่มืออันวันที่สิบห้าสิบหกทล่เนาะ แต่มื่อที่มาชิมหกึงน้องรี่ยังยู่สารวัตเนาะตอนนั้นยังยู่ภาคใต้แล้วเพิ่อนอายเพื่อนได้ส่งเงินมาให้น้องรี่ว่าเพื่อนว่าให้เอาไว้ให้ลินส่งการนะจันฝากมาให้ลินส่งการกับอ่าให้น้องรี่กับเอื้อยรถชนาเนาะเพิ่นได้ฝากมาให้น้องรี่แล้วกันแล้วเพื่อนท่านบอกว่าเอาไว้ให้ลินส่งการเป็นองควลินส่งการแต่ว่า ตอนนั้นท um pues ่านน้องลีここ่ยังยุ่ภาคใต้ท่านเลยบอกพูว่าไปเอาเงินยุใส่เตียงเงินยุใส่เนาะเพราะว่าตอนนั้นท่านยุภาคใต้กับเพื่อนน่าจะปิดเดี่เนาะเพื่อนปิดบริการอีอย่างตั้งแลยแต่ว่าแต่ถ้าเพื่อนปิดเขากับฮูนว่าเอายุใส่แล้วก็เลยเลือกว่ากามาลองสาพี่จังสิไปเอาเงินสิเนาะเพราะว่าเพื่อนได้ฝากมาให้เออรจนาละไปให้เอื้อรจชนาแล้วก็มาปั่นกับน้องลี่เนาะเพื่อนบอกวันเดวนี้แต่วันนี้ ตอนนี้น้องลี่กลับมาหดลองศาลละเอื้อยก็ได้ไปเอาเงินมาละลากะมาปั่นกับน้องลี่เนาะเ<ๆ>พื่อนได้เพื่อนได้อันเอาให้เพิ่นได้ฝากให้60ด60ดอลลาร์เนาะละกะเอื้ออันอ้เราบอกว่าให้ปั่นกันพูลละ30 30ดอลลาร์ตอนนี้น้องลี่ก็ได้หับเงินแล้วนานนี้ตกเป็นเงินลาว3 0 0เซนกีบเนาะ อ้ลาวบอกว่าให้เอาเอาให้ลิ้นส่งการว่าสิให้เอื้อลจนนากับน้องรีปั่นกันกูลสานสิบดอลลาร์ตอนนี้น้องรีก็ได้รับเงินแล้วเ้อว่าสิเฮ็ดคลิปขอบใจลาวั้งแต่โดนแล้วเนาะเพราะว่าลาวก็ฝากให้โดนแล้วเนาะแต่ยังประทันใด้เฮ็ดคลิปขอบใจเฮอยนเ,อเานาะเพราะว่าตอนนั้นยังยู่ภาคใต้ละแบบมันก็ยุ่งยากเลยเนาะทุกคนมันบ่มีบ่อนเอาเฮา,าบู่้บ่อนเอาเลยเนาะแต่ตอนนี้ได้กลับมาฮอดน้องสาราก,ก็ได้รับเงินแล้วเนาะ ตกเป็นจำนวนเงินสามแสนกีบเนาะอายลาวบอกว่าเอาให้ลินส่งการเป็นเงวืวอนลินสงการเนาะแต่ตอนนี้สงการกันแล้วละแล้วน้องรี่ก,กันเลยว่าเงินนี้เงินจำนวนนี้ก็ซีเอาไว้ใช้ในการเป็นขึ้นในการเฮียนนอ้องใส้น้ำมันรถน้ำมันรางไปงเฮียนได้ดละกะัเอาเอาเงินไรซื้อบัตรเติมอัพคิดลงได้นเนาะเพราะว่าเงินอัพคิดกับแพงแพงเลยเนาะทุกคนเปลืองเงินขนาดอัพคิดก็ได้ แนนี้ี็เลยว่าสิเอาเงินจำนวนนี้ไว้เป็นทานน้ำมันรดน้ำมันล,นล,นลาขี้แป้งเฮียนลากาเติมบัตรอัพคิดลงยุดปบเนาะเพราะว่าอะตอนนี้กะสมการแล้วแล้วเนาะไอเราบอกว่าเอาให้ไปอันไปลินโสกาเนาะแต่ตอนนี้โสกาแล้วแล้วก็เลยว่าเอาไว้ไปเฮ็ดอันขึ้นขี้เอาใช้น้ำมันรดแปลงเฮียนเนาะตอนตอนที่ยู่อัน ตอนที่อยู่สารวานันท่านก็ว่าซีเฮ็ดคลิปขอบใจอยอ้ลาวแล้วเนาะแต่ว่าโบอันมันยากเนาะมันโบมีบ่อนกดเงินโบมีบ่อนโบงบอ่บบอ,นบอนเตี่ยเงินมาซีเนานนะแล้วก็เลยมาเขลองซาพิลากาศได้หักเงินแล้วเนาะตอนนี้น้องลีได้หับเงินแล้วเนดะ้อคือผู้ที่ฝากมาแม่นไอโจเนานะไอโจเป็นเราเป็นคนลาวที่อยู่สหรัฐอเมริกาเนาะเราลาวเคยฝากมาให้น้องลีกับเลรุจนาเธอหนึ่งอนะเนาะ ไอโจเหล่าเคยฝากให้น้องลี่เธอหนึ่งละตอนนั้นฝากมาให้น้องลี่ห้ิดอลลาร์เนาะตอนนี้ดาลาวเอามาฝากมาให้น้องลี่อีก30ดอลลาร์น้องลี่ก็ต้องขอขอบใจไอโจหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้น้องลี่ละกัเออรถเจนาเนาะฝากมาให้นำากันแล้วเพื่อนบอกให้แบ่งกันคนละสามสิบดอลลาร์เนาะน้องลี่ก็ต้องขอขอบใจไอโจหลายๆเด้อที่แบบเอ็นดูน้องลี่ละกัฝากเงินมาให้น้องลี่ลินสุการเนาะแต่สุการแล้วละแล้วก็เลย เอาเอาไว้เป็นทุนการศึกษาไปขี่น้ำมันรดเซื้อน้ำมันรถไปอุ่เหียนเนาะน้องลีก็ต้องของขอบใจหลายๆเดอ้อขอให้อจโจความเจ็บยัไไดความใครยัามยยีเดอ้อนอนรับให้ได้เงินมืน่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเดอ้อแบบไอ้ารากับน้องลีกับไอ้ลา,ย,ายังบ่เคยเห็นนากันจะเคลียอเนาะทุกคนแบบลาวบอกว่าลาวท่านเป็นคนลาวแต่ลาวอยู่สหรัฐอเมริกาเนาะ คือแบบกันยังทานเคยเห็นหนะ้าเห็นตาโหนะ้าโฮตากันเถอนเนาะมีแต่แบบู้จักกันผ่านโทรศัพท์เนาะแต่อา,าราบกันยังแบบเอ็นดูส่งเงินมาให้น้องรี่แบบตอนอาหารส่งมาให้นอนรี่ทอนซื้อโทรศัพท์เนาะแต่ตอนตัวนี้แม่เหล่าฝากมาให้ลินสศกาเนาะนอนรี่ก็ต้องขอเข้าใจอายหลายๆเรือแบบคือตอนนั้นท่านแม่น น้องลี่กะว่าซิเอาไว้ทอดซื้อโทรศัพท์ตอนนั้นแต่ตอนนี้แบบโทรศัพท์พันมันคือซี่ยังดุลน,นอนละกันเลยแบบบดีบดทอนซื้อละทอนจํานวนนั้นพันจํานวนหนึ่ันยังทอนอยู่แต่ว่าตัวตัว,ตวนี้แม่นเอาไว้ไปอันทอนเงินไปซื้ออันว่าแม่ทอนเนาะเอาไปซื้อน้ํามันใส่รถไปลงเหียนเนาะเหือดจำนวนนี้ น้องลีก็ต้องขอขอบใจอีกเท่นึงเนาะถ้ามีโอกาสการยักตอบแทนอยู่เนาะแต่ตอนนี้บงน้องอันอไอโจโอเหล่ายังยูสหรัฐอเมริกาเนาะยังพันธุ์ิ้ตอบแทนใดๆเนาะน้องลิก็ต้องขอตอนนี้ก็ต้องขอตอบแทนโดยการเฮ็ดคลิปลง youtube เพ็ดคลิปดีๆเนาะรากาเฮียนจิตตั้งใจเหียนเนาะเพื่อตอบแทนไอเหล่าแล้วก็พิรี่ดีของพ่อเมอ่เนาะเพราะว่าตอนนี้เขายังพันธุ์ เห็นหน้ากันอย่างันนูจากแบบได้เห็นหน้ากันซเนาะลักก็เล็บุัูิตอบแทนอายเราได้ถ้ามีโอกาสอายเราได้มาประเทศเราล้วก็จังว่ากันไม่เนาะเพราะว่าตอนนี้โควิดการยังระบาดแห่อยู่เนาะทางลราแล้วก็ไทยก็คือช่วง COVID นี้โควิดแหงเนาะกันยังด้านเพื่อนกันยังเปิดเทือนเนาะ น้องลีก็ต้องขอขอบใจอ้าลาวอีกเธอหนึ่งเดอ้อให้มาให้พวกข้ามาเท่าใดก็ขอให้ได้กลับไปหลายๆเทือเดอ้อร้อยเทือพันเดอืเดอกคุณแต่เนาะคือว่าสิเฮ็ดคิปขอบใจกับเอื่องรถจนาเนาะแต่ว่าบบทานเนาะเพราะว่ากลับมาแต่ภาคใต้คุณกะนจนห้าโมงแล้วเนาะห้าโมงแรงละจนสิค่ำาแล้วเนานะแล้วก็เลยมาแยกกันอยู่ ขาบกบอทีโนรีท่าไอ้ญ่กับเอรลจนาตอนที่สิบไปภาคใต้เนาะมาแยกกันอยฮันโนรีกับแม่บางนะจ้างรถมาลอกสามีเนาะขี่รถโด,ดยสารมาต้องเอรลจนากับไอ้ญย่ยกับขี่รถไปเหวี่ยงบุรุท่ชชี่ขับมันส่งโนงรีกับเม่บางอีกก็คือสิกลับไปกลับมามันเมื่อยเนาะคือขี่รถมันมือมือคืนเนาะทุกคนก็น่าจะเข้าใจเพราะว่ามันมันเบบ เมื่อยอีลี่เนาะทุกคนเพราะว่ากินข้าวกินขารดเลยนะความแบบมันไก่แหงนะคือคนเที่ยวลดปกติก็ว่าจะน่าบกไก่เนาะแต่อันนี้เอาไปเทือแรกก็คือไก่แหงเมื่อยแหงเลยเนาะเดี๋ยวท้ายคลิปนี้น้องลี่กับมีแต่คลิปนี้น้องลี่กับมีแต่มาครอบใจไอ้ลาเนาะที่ไอ้ลาอินดูฝากเงินมาให้น้องลี่แบบลินสงการเนาะแต่ว่างเงินจำนวนนี้บม่ได้ินสงการซ้ำเนาะน้องลี่ก็บที่คอเอาไป เด็ดเป็นขึ้นการศึกษาไปเนาะโฮเฮียนเนาะใส่น้ำมันรถน้ำมันร้างเติมบัตรอัพคลิปลง YouTube เนาะถ่ายคลิปนี้ก็สิขอขอบใจแอร์เราอีกทีอนึงเนาะที่ฟังเงินมาให้น้องลี่ก็ขอให้อยู่สุขภาพเข้มแข็งเนาะสบายดีปีใหม่เด้อทุกคนถึงปีใหม่ซิงเบิร์ล้วก็สบายดีปีใหม่ทุกคนอีกเทือนึงเด้อก็ขอให้อโจลินปีใหม่นำครอบครัวให้มี ความสุขกับครอบครัวหลายๆเด้อคือท้ายคลิปนี้กับบ่มีอย่างแล้วนาะมีแตม,มาขครอบใจอายหลานเนาะขอให้สุขภาพแข่งแรนะ่งนาอทั้งครอบครัวทั้งพ่อแม่อายเลยนะอ้องขอไอจูเนาะก็ขอให้มีความแข่งแร่งสุขภาพความเจ็บจะได้ความใครยังมีเมื่อทุกคนเด้อท้ายคลิปนี้น้องลจะขอตัวลาไปก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาข้ามแล้วเนาะน้องิจะได้เฮ็ดเวีย้ยคนละ เดี๋ยวนอรี่จะตอนนี้นอรี่ครบ1,000ซับแล้วเนาะเดี๋ยวน์นอรี่จะมาเฮ็ดคลิปสลอง1,000ซับเนาะเดี๋ยวทุกคนท้าติดตามมึงนะว่านอรี่จะสลอง1,000ซับกับผู้ใดยเดี๋ยวท้าติดตามมึงเด้อคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อทักให้มักคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นอรี่เฮ็ดคลิปต่อไปนะทุกคนโอเคเจอก,กันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย